สวัสดีครับ พบกับผม Travel by Teak ใน Channel YouTube นะครับ ตอนนี้ก็อยู่ที่ภูเลรีสอร์ทสัตหีบชลบุรีนะฮะ ก็วันนี้ก็จะพาเพื่อนๆมาทานอาหารเย็นนะฮะ ก็เป็นทะเลปิ้งย่างนะฮะทุกคน เนื้อหมูก็มีนะครับ นี่นะฮะทะเลปิ้งย่างนะครับ อันนี้เป็นกุ้งนะฮะกุ้งทะเลนะครับ เดี๋ยวเราไปหาโต๊ะนั่งกันเลยนะฮะ ก็มีน้ำดื่มบริการตัวเองนะฮะ น้ำอัดลมก็มีนะครับ
อะไรวะอะไรวะไอ้ขบวนอะไรวะพิษณุโลกลพบุรีอ่ะ
กับข้าววันนี้เอาจริงๆน่าทานนะฮะเพื่อนๆดูสิ ก็มีกับข้าวมาเรื่อยๆนะฮะ เติมได้ไม่อั้นนะครับ ก็มีข้าวสวยมาเติมให้นะฮะ ต้องการอะไรอยากได้อะไรก็บอกได้ตลอดนะครับ มือนี้เต็มที่สุดๆไปเลยนะฮะทุกคน ตอนนี้ก็มีกุ้งทะเลเผามาแล้วนะฮะทุกคน
เอ้า
ก็หยิบไปกันคนละตัวเลยนะฮะทุกคนล็อตแรกนะฮะ
ทำไม มาถ่ายตอนที่ใกล้จะหมดได้ไงถ่าย ตรงกลางดีกว่าสวย
ก็มีเติมให้เรื่อยๆนะฮะทุกคน ต้องการอะไรก็บอกเขาได้นะฮะ มีเติมตลอดนะฮะ มือนี้เต็มคาราเบลนะครับ ตอนนี้ก็มีปลาหมึกมาเสิร์ฟแล้วนะฮะทุกคน เขาก็ทำการหั่นเรียบร้อยนะครับ
มีไหม
ตอนนี้พี่แบ้งค์สุรเสียงพลับพลาสวรรค์ก็ขึ้นไปกล่าวนะฮะ
ที่ผมจัดมีไหม พี่บูมผมเพิ่งจัดครั้งแรก <laughs> มาร่วมกับใครตอนนั้นนะ โอเค ครับก็ในนามของเพจนะครับ ใครเป็น FC ผมบ้างจริงๆยกมือ FC ผมบ้าง เฮ้ยเยอะอยู่เว้ย เกินครึ่งเว้ยโอเคใครที่ตามมาจากเพจหน้าเพจบ้างครับยกมือ จากหน้าเพจ นะครับยกมือ กลุ่มนี้มาจากไหนฮะ ฮะ ทีคใช่ไหมไหนทีคอยู่ไหนเอาแล้วทำไม หนีไปนั่งนู่นคนเดียวทีคก็เป็น FC ของผมนะครับก็ ชวน ญาติๆมา ครับสรุปทั้งหมดก็เป็น FC เนาะ หลังจากนี้นะครับก็ติดตามเพราะว่า เดี๋ยวจะมีคลิปต่อไปแน่นอนนะครับ คิดว่าวันแรกนะครับผ่านมาแล้วหนึ่งวัน นะผ่านมาแล้วหนึ่งวันเป็นยังไงบ้างครับ เหนื่อยไหม เหนื่อยไหม ลงรถไฟเสร็จเราก็พาเข้าป่ากันก่อนเลยที่จันทบุรีใช่ไหม เข้าป่ากันที่แจมโบรีก่อนเลย นะครับ ก็ หลายท่านอาจจะสงสัยว่าอย่างพี่โต้งถามว่า ลงไปทำไมกันวะ <laughs> ใช่ไหมแจมโบรีก็คือ อดีต ที่หยุดรถไฟ นะครับที่ทำไมผมถึงบอกว่า คนไทยไม่ค่อยรู้จัก เพราะว่าที่นั่นนะครับแจมโบรีเป็นที่หยุดรถไฟที่มีความสำคัญระดับนานาชาติทั่วโลกรู้จักแต่คนไทยไม่รู้จัก แต่กันอยู่ในประเทศไทยนี่แหละนะฮะเป็น สถานที่ที่ เคยเป็นที่จัดกิจกรรมลูกเสือโลกเมื่อปี 2003 หรือปี 2545 นะครับ ใครที่เคยมาร่วมกิจกรรมลูกเสือโลกในครั้งนั้นยกมือขึ้นแจมโบรี 2 คน ใช่ไหมเป็นไงครับสนุกไหม ยังจำบรรยากาศวันนั้นได้ไหม ยังจำได้ใช่ไหม ลูกเสือมาจากทุกประเทศทั่วโลกนะครับนั่งรถไฟมาลงที่นั้นเราก็เดินไปดูหลายๆที่นะครับในพิพิธภัณฑ์เต่านะครับหลายคนก็ได้ซื้อของฝากมาเนาะ แล้วก็ ทะเลวันนี้ใครได้เล่นน้ำทะเลบ้างครับแป้งหอมได้เล่นทะเลไหม ได้เล่นไหม จมไปครึ่งขาแล้วแหมแล้วขอต่อเวลา ไอ้เราก็นึกว่าสนุกกับการเล่นน้ำขอต่อเวลา อยากฟังให้ร้องก่อนดี
ก็มีผลไม้มาเสิร์ฟนะฮะ มีแตงโมสับปะรดนะครับ
คนไหนก่อนดี
ผลไม้ตามฤดูกาลนะครับ
อ้าวตัวนุ่มยก
ยิ่งยามแย้มและยามยิ้มดูพิมพา
ตอนนี้ก็มีการร้องคาราโอเกะนะฮะ
มองไม่นาน ยังไม่ว่าจะไฟถึง อยากจะรู้ว่ามีใครใน นั่งในใจ จะได้ไหม หาก
เดี๋ยวผมก็ไม่ค่อยจะไพเราะเท่าไหร่แล้วตอนนี้
ตอนนี้ก็มีเนื้อหมูน้ำจิ้มแจ่วนะทุกคน
บอกว่าออกไปเถอะอยู่ไปก็เปลืองข้าวสุด
คนนี้เป็นคนที่รวยมากๆรวยมากๆจริงๆมาทริปเราขับรถคันละ100 ล้านมานะครับเชื่อไหม ขับรถไฟมาทริปนะครับเนี่ย
ฝากนิดนึงนะครับพรุ่งนี้ใครจะ ฝ่าลมร้อนกับผมเชิญได้นะครับ บ่ายโมง 5 นาทีนะฮะขบวน 284
ผมข อสละสิทธิ์ครับ
ขบวน284นะครับออกจุกเสม็ดบ่ายโมง 5 นาทีนะครับรถคันนี้ไม่มีแอร์นะครับขนาด ผมขับมา100 ล้านก็ไม่มีแอร์นะครับ พัดลมเป่ามานี่มีตั้ง
ดอกหญ้าเข้าจมูก
กลิ่นบ้างอะไรบ้างเนี่ยมันจะได้บรรยากาศดีกว่าพรุ่งนี้เชิญนะครับบ่ายโมง 5 นาที
present โปรโมทเต็มที่เลย
ครับผม
มีใครจะสละรถแอร์ไหมฮะ
ถ้า อยากให้ได้สัมผัสจริงๆนะครับ
เอาจริงๆเดี๋ยวนะโสมันมีจุดหนึ่งตรงเขาพระหรือเปล่าที่เป็นแกรนด์แคนยอนอ่ะ
ครับใช่ใช่
ใช่ไหมชลบุรีใช่ไหมเขาพระชลบุรี
ครับ ครับผม
ตรงนั้นถ้าเราขามาเนี่ยมันจะอยู่ซ้ายมือเราแต่ถ้า
ครับใช่
ขากลับมันจะอยู่ขวาถ้าใครไปกับนโสพรุ่งนี้เปิดหน้าต่างเดี๋ยวนโสหยุดให้ถ่ายรูปเลย เอาไหม
จริงๆแล้วนะถ้าใครมากับผมวันนี้นะ
นะเห็นไหม
ป้ายหยุดแจมบุรีนี่ผมจะหยุดให้ถ่ายรูปเลย30 นาที
เนี่ย เอาอย่างนี้นะโส บ่ายโมง 5 นาทีพรุ่งนี้นโสหยุดให้หน่อยได้ไหมแจมโบรีเนี่ย
นะ ได้ทำไมจะไม่ได้
โอเคปรบมือให้โสหน่อย
ใครมากับผมเดี๋ยวผมหยุดให้เลยครับ
พรุ่งนี้
ถ่ายรูปเลย
เดี๋ยวเราจะไปถ่ายรูปที่แจมโบรี
อ่า
สำหรับคนที่พร้อมจะเข้าป่านะครับ
ครับผม
เดี๋ยวให้นโสหยุดให้
แต่ตอนนี้ดูแล้วก็
แป๊บหนึ่ง
มันโล่งนะ มันก็คือถ่ายรูปสวย
ใช่มีเหมือนรอยมีคนไปไถหญ้าตรงนั้น
ครับผม ใช่ใช่เขาตัดหญ้าให้เรียบร้อย
วันนี้เราไปไม่ทันอ่ะเดพิเตอร์เห็นแต่หางมันผ่านไป
ครับใช่
นะครับ
ก็คือตอนผ่านมาผมผ่านมาทุกเที่ยว หากว่าเธอผ่านมาได้ยิน
สำหรับใครที่ยังเล่นน้ำทะเลไม่หนำใจนะฮะก็มาเล่นตรงนี้ได้นะฮะก็ประมาณนี้นะฮะสำหรับคลิปนี้นะฮะก็เป็นปาร์ตี้เล็กๆนะครับก็ขอปิดคลิปแค่นี้นะครับคลิปต่อไปไปทำอะไรไปที่ที่ไหนอย่าลืมกดติดตามช่อง Travel by Teak นะครับเก็บเรื่องราวการเดินทางมาฝากกันนะครับแล้วพบกันใหม่นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยสวัสดีครับ